ไม่จำเป็นจะต้องเลือกทำกับคนนั้นคนนี้ การที่เราเลือกทำบุญกับคนนั้นคนนี้เป็นเพราะว่าเราอยากจะได้บุญอีกชนิดหนึ่ง บุญอีกชนิดหนึ่งที่เราอยากได้ที่ทำให้เราต้องเลือกคนนั้นคนนี้ทำก็คือความรู้นี่เอง ความรู้ที่จะพาให้เรา ได้ออกจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด คือธรรมะ ถ้าเราอยากได้ธรรมะด้วยอยากได้บุญด้วย เราก็ต้องเลือกคนที่เราไปทำ เราต้องเลือกคนที่มีธรรมะมากๆเราจะได้ธรรมะมากๆนั่นเอง ท่านถึงเปรียบเทียบว่า ทำบุญกับคนธรรมดาที่ไม่มีธรรมะนี่ ก็ไม่ได้อะไรได้หนึ่งเท่า หรือได้ทำบุญกับพระ ที่มีศีลก็ได้10 เท่า ทำบุญกับพระที่มีสมาธิก็ได้100 เท่า ทำบุญกับพระอริยะที่มีธรรมะ ก็จะได้1,000 เท่าถ้าเป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามีก็10,000 เท่า พระอนาคามีก็100,000 เท่า พระอรหันต์ก็ล้านเท่า พระพุทธเจ้าก็100 ล้านเท่า เพราะแต่ละท่านนี้มีธรรมะมากน้อยต่างกัน นี่คือความหมายถึงการที่เราเลือกทำบุญกับบุคคล ต่างๆ เพราะเราต้องการได้รับธรรมะจากบุคคลเหล่านั้นนั่นเอง แต่ถ้าเรายังไม่ต้องการธรรมะเราเพียงอยากจะสะสมบุญ เพื่อให้จิตใจของเรามีความสุข เวลาที่เราตายไปเราจะได้ไปอยู่บนสวรรค์กัน เราก็ทำกับบุคคลใดก็ได้